วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกินกันนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กชายเวลาเป็นคนทำ จะรอดหรือเปล่า มาถึงเทแป้งปุ๊บก็ หกแล้ว
มาม่าแพนแคบอยู่ไหน
เนี่ยหนูทำอยู่อะลูก ค่อยๆทำนะ เออ พอแล้ว เออ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป เอา เอาเปลือกมา เอาเปลือก เปลือก อ่ะ ใส่เลย ใส่ไข่เร็ว
มาม่าใส่ไข่
อ่ะหนูทำได้ นี่ไง หนูทำงี้ วาย มี เทนม ช็อกโกแลต วันนี้เราจะทำ ใส่อีกลูก ใส่ให้หมดเลย เราจะทำแพนเค้กช็อกโกแลตกินกัน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ยังไม่เสร็จ
อ่า คนให้เข้าที่ เออ ไหน เข้ายัง ได้ยัง ได้ยังลูก เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ เป็นพวกผง ผงตับ ผงไก่ อะไรอย่างเงี้ย จะได้มีประโยชน์ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาหยอดกัน อันนี้มีเตรียมช็อกโกแลตชิพเอาไว้ เผื่อว่าจะใส่
มาม่า เวลาใส่ ช็อกโกแลต
อืม หนูใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปเลยเหรอ เดี๋ยวเรามาลองหยอดอันแรกกันดูก่อนว่าได้ไหม อืม อันนี้มีช็อกโกแลตชิพหนึ่งเม็ด หนูใช้อันนี้สิลูก หนูใช้อันนี้ อ่ะ เมื่อกี้หยอดสวยๆ กลายเป็นเละแล้ว เขาดันเอาตะหลิวลงไป อันนี้นะ ก็คือหยอดเละเทะไปหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรให้เขาทำเองนะ จะได้กินเอง ตอนนี้เขาก็ไม่สนใจแพนเค้กบนเตา <laughs> สนใจแต่จะหยิบช็อกโกแลตชิพลงไปในแป้ง
มาม่า
ครับ
ใส่ตรงนี้ค่ะ
เออหนูใส่เลย หนูใส่ เออ
หนูใส่ลงไปได
นี่ก็เลย้หยอดเองไปเลยนะ <laughs> เละ เละ เละเลย ระวังนะ ระวังโดนเตานะลูก นี่ก็ทำแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ กลัวว่าจะไม่กิน ระวังโดนเตา โอ้ร้อนเลย เอาร้อน อืม อืม อร่อยไหม
เทสตี้
เทสตี้ อร่อยใช่ปะ
เทสตี้
อืม กินดีๆ โห อันนั้นมันไม้หยอดนั่นน่ะ อืม อ่ะ ลองชิมสิ
ฮิฮิฮิ
ใครทำ
ลาลาทำฮิฮิ
เวลาทำฮิฮิเลยอะ ร้อนไหม เอาอันชิ้น ชิ้นไม่ร้อน อันไหนร้อนร้อนไม่เอานะลูก
อันนี้
มีช็อกโกแลตชิพด้วย
ชิ้น อันนี้กว่า
อืม ลองชิมสิ ลองชิมซิเมื่อกี้หนูกินไปกี่ชิ้นแล้วสองชิ้นแล้ว ชิ้นที่สามโอ้โห มามาดูสิเวลากินแพนเค้กชิ้นที่สามแล้ว
จิ้มกับอะไรครับ
โอ้โห ไม่ได้จิ้มเลย
อันนี้ไก่หรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> มันเละ กินใหญ่เลย วันหลังใส่เนื้อสัตว์เนาะ ใส่เป็นเนื้อสัตว์เนื้อไก่เนื้ออะไรลงไป
มาม่าเวลาใส่หมวก
ใส่หมวกด้วยเหรอ อ๋อ วันหลังใส่พวก
เวลาลองให้อยู่ไหน
ไส้กรอกแฮมอะไรอย่างนี้ลงไปเนาะ เหมือนไอ้นี่เลยกินอะไรนะ เครปเค้กอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือแป้งที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็วันนี้เรากะว่าจะมาทำเป็น วาฟเฟิลดู มันน่าจะแบบ กรอบๆอะไรเงี้ยอร่อย เดี๋ยวลองมาดูกัน ตัวเนื้อแป้งของมันนะคะ หลังจากแช่ไว้คืนหนึ่งเนี่ย มันจะค่อนข้างเหนียวเลย เป็นดูเป็นเนื้อหนักๆเหนียวๆ เมื่อวานมันจะเหลวกว่านี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะปิดนะคะ จะไหลออกมาหรือเปล่าเนี่ย ไหลไม่ไหล
มาม่าจะบอกชื่อ
ไม่ไหล โอเค มันขึ้นไฟเขียวแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองอะ ไม่ถึง โอ้ สวย แต่แอบคิดว่าอยากให้มันกรอบกว่านี้อีกนิดนึงอะ อันนี้มันนิ่มๆเป็นแบบเหมือนขนมรังผึ้งที่แบบมันนิ่มๆอะ อยากให้มันกรอบกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวลองดูว่าจะกรอบหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ได้มานะคะ ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกรอบอะ เออ เหมือนกับเครื่องตัวเนี้ยมันแบบร้อนช้านิดนึง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปเข้าเครื่องอบลมร้อนตัวนี้นะ เพราะว่าเครื่องอบลมร้อนตัวเนี้ยมันจะทำให้อาหารกรอบเร็วมากนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้คือมันวางแบบแผ่แผ่แบนๆไม่ได้นะคะ แบบมันเข้าเข้าสองอันทีเดียวไม่ได้ ก็เลยลองดัดให้มันเป็นแบบโค้งๆดู มันจะได้หรือเปล่า สักห้านาทีก็ได้มั้ง ห้านาทีไฟร้อยแปดสิบ ออกมาแล้วนะคะ มันก็จะลักษณะแบบ มีความกรอบๆนิดนึง แต่ว่าอาจจะต้องผึ่งให้มันแห้งกว่านี้นิดนึง เย็นๆมันจะได้กรอบ ก็คือดูดูน่ากินกว่าอันที่มันเป็นแบบว่า นิ่มๆนะ เพราะว่าอันนิ่มๆมันน่าจะแบบ เนื้อมันหนา เนื้อมันหนามากๆเลย มีใครอยากลองทำนะคะ ก็ซื้อมาได้นะ เป็นแป้งแบบแพนเค้กสำหรับรูปสำเร็จรูปนะคะ ก็คือ ได้ทั้งเป็นแพนเค้กก็ได้ ทำเป็นวาฟเฟิลแบบนี้ก็ได้นะ เด็กคนนี้ เขาอยากกิน <laughs> มันร้อนนะ เอามาเป่าพัดลมเลย
มาม่าอันนี้มาร้อน
มันร้อนใช่ไหม หนูเป่าพัดลมยังไง โห
ป๊าป๊า ป๊าลา
อร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลย โอ้โห ร้อนไหมน่ะ มันร้อนอยู่ลูก เอาใหม่
มาม่า อยาก
อืม นู่นนู่น อันนี้มันข้างๆพัดลมมันจะเย็นได้ยังไงแล้ว เออ
ปุ๊บปุ๊บโผ
อร่อยไหมครับ อร่อยกว่าเมื่อวานไหม น่าจะอร่อยกว่าเมื่อวานนะ เพราะว่าเมื่อวานมันเป็นแบบนิ่ม อันนี้มันจะกรอบๆ อร่อยไหม
ปูแล่
เออ อร่อยไหมครับ
อร่อย
โอ้ อร่อยกว่าเมื่อวานไหม
อร่อยมากวัน
อร่อย <laughs> อร่อยกว่าเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
โอ้โห กินให้หมดเลยนะน่ะ
แล้วตาลาลินจะได้อยู่ไหน
อยู่บ้านนะสิลูก
อยู่บ้านเหรอ
อืม
อยู่กับรถ
อืม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs>